นิทานเรื่อง ช้างเลี้ยงลูกคน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช้างฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า ที่อุดมสมบูรณ์ ในขณะที่มีช้างอยู่อีกสองตัว ช้างตัวนี้มีตัวผู้กับตัวเมียอาศัยอยู่ด้วยกันในป่า เป็นคู่รักกัน อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน แต่ยังไม่มีลูกด้วยกัน ช้างตัวเมียพูดกับช้างตัวผู้ว่า ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันมา ตั้งหลายปีแล้วแต่ทำไมยังไม่มีลูก แล้วช้างตัวผู้ก็พูดบอกกับช้างตัวเมียว่า สักวันเดี๋ยวก็คงจะมี ดังนั้น ช้างทั้งสองตัวนี้ ก็ได้เดินออกหากินอยู่ในป่า ไม่ได้หากินกับฝูงตัวอื่น ในขณะที่ช้างกำลังหากินอยู่ในป่าแถบนั้น พอช้างสองตัวเดินไปข้างหน้าอีก ก็ได้พบกับหมู่บ้านที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ในหมู่บ้านนี้มีชายหนุ่มหญิงสาวคนหนึ่ง ได้มีความรักต่อกัน มาจนกระทั่งทำให้หญิงสาวตั้งครรภ์ท้องขึ้นมา แล้วก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นลูกผู้หญิง ทั้งสองคนเป็นคนยากจน ทั้งสองคนเลยตัดสินใจว่า จะเอาลูกสาวตัวเอง เอาไปทิ้งอยู่ในป่าใกล้ๆหมู่บ้านของเรา เพราะว่าตอนนี้พวกเรายังไม่อยากจะมีลูก ยังไม่พร้อม ดังนั้น ทั้งสองคนก็ได้เอาลูกสาว ไปทิ้งไว้อยู่ในป่า แล้วทั้งสองคนก็ได้พูดบอกกับลูกสาวว่า พวกเราสองคนไม่สามารถเลี้ยงเจ้าได้ พ่อแม่ทั้งสองคนเป็นคนยากไร้ ดังนั้น ทั้งสองคนนี้ก็ได้เดินเข้าไปในหมู่บ้าน โดยทิ้งให้ลูกสาว อยู่ในป่าคนเดียว ช้างที่อยู่ในป่าสองตัวเดินออกหากินใกล้หมู่บ้านแถวนั้น ช้างตัวผู้กับตัวเมียก็ได้พบเห็น ลูกสาวของชายหนุ่มหญิงสาวสองคน เอามาทิ้งไว้อยู่ในป่า แล้วช้างตัวผู้กับตัวเมียก็ได้พูดด้วยกันว่า ในเมื่อเราไม่มีลูก เราจะเอาลูกคนนี้ไปเลี้ยงไว้เป็นลูกของเรา ดังนั้น ช้างสองตัวนี้ก็ได้เอา ไปเลี้ยงเป็นลูกของตัวเอง ดูแลเป็นอย่างดี พอผ่านมาหลายปีลูกสาวคนนี้ก็ได้โตเป็นหญิงงาม หน้าตาดีทำให้ช้างตัวผู้กับตัวเมียรักลูกสาวคนนี้มาก อยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจกัน พออยู่มาวันหนึ่ง มีกษัตริย์องค์หนึ่งได้เดินเข้าป่า เพื่อที่จะไปล่าสัตว์ก็ได้พบนาง แล้วก็ถามนางว่า แม่นางบ้านของเจ้าอยู่ที่ไหน แล้วนางก็ได้ตอบพระราชาว่า บ้านของข้าอยู่ในป่าแถบนี้ พ่อแม่ของข้าคือช้าง ที่เลี้ยงข้ามาตั้งแต่เล็ก ข้ารักพ่อแม่ของข้ามาก เมื่อพระราชาได้ยินแบบนั้น ก็ได้พูดบอกกับนางว่า แม่นาง ข้าจะแต่งตั้งให้แม่นางเป็นพระมเหสีของข้า แล้วข้าจะพาพ่อแม่ของเจ้าไปอยู่ที่พระราชวัง จะดูแลอาหารการกินเป็นอย่างดี ดังนั้น แม่นางก็ได้ไปพูดกับพ่อแม่ที่เป็นช้าง เล่าเรื่องราวให้ฟัง พ่อแม่ช้างก็ได้ตอบตกลง แล้วก็เดินทางไปที่ในวัง แล้วพ่อแม่ของนางที่เป็นช้าง ก็ได้อยู่ในวังยังมีความสุข เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว นิทานสนุกสนุก นิทานใบบัว